ทำไมถึงมาเอาพวกของแบบนี้ มันอยากสะสมหรือยังไง
อยากสะสมก็ชอบครับ
อ๋อ แล้วรู้จักลุงมาจากไหนเนี่ย
ดูจาก YouTube ครับ เห็นเห็นจาก YouTube
เลอดูมานานหรือยัง
ก็ประมาณเกือบปีแล้วครับ
เกือบปีต้องหมดประมาณ อ่าลุงกลมพาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเรา วันนี้ได้มีโอกาสต้อนรับเศรษฐีท่านหนึ่งนะเดี๋ยวแนะนำตัวเองก่อน
ผมชื่อไพรัตน์จันทร์พุทธครับ
ไทยรัฐนะ ชื่อเล่นๆนะ
ชื่อชื่อรัฐครับ
ชื่อรัฐนะ มีเงินประมาณพันกว่าล้านถึงไหม
ก็ขาดนิดนึงครับ
ขาดขาดเท่าไหร่
ขาดอีกขาดอีกร้อยกว่าฝาก็ครบพัน
พันกว่าล้านนะแต่ที่เหลือขาดเท่าไหร่เดี๋ยวไปซักซักไซส์กันเองนะครับ อยู่ที่ไหนเนี่ยคุณไพรัตน์เนี่ย
อ่าอยู่ยีบ้านเดิมอยู่พิจิตรครับทีนี้อ่ามามาอยู่อยุธยามาทำงานอยู่อยุธยา
อ๋อเหรอ อ๋อทำงานอยุธยานะ แล้วตอนนี้อ่ามีเห็นว่ามีสวนเหรอ
มีสวนอยู่ที่พิจิตรอยู่ประมาณสิบไร่ครับ
โอ้อ่า วันนี้มาเอาไปหลายอย่างเลยมีสิบไร่นะ แล้วปลูกอะไรไปบ้างแล้วที่พิจิตรอ่ะ
ก็ปลูกไม้ป่าไปครับ แล้วก็ไผ่ไผ่ไปนิดหน่อย
เลย ไผ่นิดหน่อยนะ วันนี้ก็อ่ามาหาลุงกลมนี่คือทำไมถึงมาคือสนใจอะไร
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอานี้มาก่อนตา นี่นี่คืออันนี้นี่ที่ตรงนั้นนะ อันนี้คืออันนี้นะ นี่นี่นี่เห็นไหมนี่ นี่คือไผ่เลี้ยงดำลูกผสมครับ ก็ต้องขอขอบคุณอ่านี่แหล่งพันธุ์ก็คือจากทางอ่าโลจังกระ สุภาพโลจังกระนะครับ นี่นี่คือหน้าตาแบบนี้เลย สวยปิ้งเรียบเรียบๆเวลาเขาแห้งเนี่ยเขาจะเป็นแห้งแล้วลายตายแล้วสวย เป็นอีกกลุ่มหนึ่งท่านนี้ก็บ้าคล้ายๆลุง อันนี้ไม่ได้บ้าหรอกเขาเขาชอบแต่ลุงอะบ้า <laughs> ค่อยๆเก็บ นี่เขาค่อยๆเก็บก่อนวันนี้ได้ตระกูลนี้ไปสองตัว คือตัวนี้เขาเรียกว่าอ่าเลี้ยงดำลูกผสมได้ไปหนึ่งแล้วอีกตัวหนึ่งได้ไปแล้ว แล้วก็แถมไปด้วยก็คือ เดี๋ยวไปดูก็ได้เขาเรียกว่าลายพระนายนะอ้าวไป อันนี้ไปก่อนเลยนะเดี๋ยวเราไปตามดูที่ว่าคุณไพรัตน์นี่เอาอะไรไปบ้างเอาไปดูกันไป ไปดูกัน โอ้ครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้มา
อันนี้ก็จะเอาไปปลูกที่พิจิตรนะครับ ไปอนุรักษ์พันธุ์ไว้ ก็มีไผ่ลวกครับ มีไผ่ลวก ไผ่ซางหม่นนิดหน่อย แล้วก็ไผ่ไผ่ลวกหวานภูกระดึง
อ๋อ มี มีอยู่แล้วนี่นะ
แล้วก็
มีทางหมดนิดหน่อย มีลวกหวานภูกระดึงสองอย่าง
ครับ
มีอะไรอีกไหมแปลกๆอ่ะ
ก็
หรือไม่ค่อยมี
ไม่มีครับ แล้วก็มีไผ่ลวกบ้านๆเนี่ย
อ๋อ
แล้วก็มีไผ่ที่ไปเอามาจากกรมป่าไม้ครับ
ที่เขาแจกมาฟรี
ที่ ที่ที่เขาแจกมาฟรี
คาดว่าจะโดนหลอกหรือไม่ เมื่อกี้คุยนอกรอบกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวรออีกสักสองปีก่อนให้เห็นให้เห็นฟอร์มสักหน่อยก่อน
โอ้โห แหม ถ้างั้นเราออกยากนะอ่ะทีนี้มาดูกันครับ วันนี้คุณวันนี้โดนป้ายยาเขาเรียกว่ามาหาลุงกรมเนี่ยเอายาป้าย ยาป้ายนี่หมดไปเท่าไหร่เนี่ยมีอะไรบ้าง อันนี้เลี้ยงดำลูกผสมนะหนึ่งอย่างนะเอาลูกๆอ้าวอ้าวก็จะมีอันนี้ไผ่สังมนนะอ้าวพูดไปเลยช่วยไหมเดี๋ยวลุงบรรยายลุงบรรยาย มามามาอ่ะได้อะไรไปบ้างแล้วนะ อันนี้ที่ได้ไปแล้วนี่นะครับ ก็เป็นไผ่สังมุนนะท่านนี้บอกว่าอยากประหยัดหน่อยเอาเล็ก แต่ของเล็กของลุงก็เขาเรียกว่ามาตรฐานนะครับอ่าได้ไปแล้วนะครับ คุณไพรัตน์โอ้มีลูกคนเดียวนะลูกคนเดียวลูกคนเดียวนะเออนะนะถ่ายถ่ายออกกล้องได้ไหม
ได้ได้ได้
อ่าถ่ายออกกล้องหน่อยนี่นี่คนนี้เอาไม่ใช่ง่ายๆนะนี่อ่ายิ้มหน่อยพี่ลูกยิ้มมาเห็นลูกเขาแล้วเขาถ่ายออกกล้องได้อ่าก็เป็นฟังมูลครับที่ได้ไปแล้วนี่อ่าแต่ว่าท่านนี้เลือกถุงเล็กเพราะว่ามันมันไปง่ายด้วยนะยิ้มไปอ่าสังมนถุงเล็กครับอ้าวโอเค อันนี้อ้าวเรียบร้อย
โอ้ ย
อ่า
ต้นไม้เยอะ
นี่
อ่าหนูชื่ออะไรลูก
มองกล้องมองกล้องช่วยบอกบอกบอก
ชื่อ ชื่อชื่อน้องอะไรเอ่ย
น้องวาย
น้องน้ำวา
น้ำน้ำไม้
น้องไม้อ๋อ น้องไม้ชื่อเท่จะตายทำไมเรียกกันเลยนี่ใช่เปล่านะแล้วคือแคนดี้นะครับอันนั้นแคนดี้แบบรู้อายุนะ ต่อมาอันนี้ไผ่ยักษ์ครับ อ่า ให้เห็นหน่อย แคนดี้รู้อายุมีป้ายแล้วจ้ะนี่ไผ่ยักษ์นะจ๊ะไผ่ยักษ์เอาคุณไพรัตน์ก็ได้อะไรไปบ้าง เรากล่าวว่าประมาณล้านกว่าบาทยังไม่ถึงเลยเนี่ยแม่
ตัดไม่ต้องตัดเนาะ
เดี๋ยว
ไม่ต้องตัด
งอไป
เดี๋ยวให้มีทุนเยอะกันนี้หน่อย
อ่าอันนี้คือนี่นี่พรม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 อันนี้พรมอ่าไม่เป็นไรพรมรอกหวานนะครับ นี่ตัวเด็ดของเขาเลยนะอยู่สูงเป็นเลยไอ้นี่นะนี่เขาตัด อ่า ได้พรมรอกไปแล้วนะครับพรมรอกหวานได้ไปสองต้น นี่วันนี้วันนี้ นี่แถมไปยังไม่ได้ทาอะไรนะ ถ้าทาละสวยปิ้งเลย ไปทาขัดขัดเงาเงาเอาเอง อันนี้คือจำได้ไหมคุณไปรัต
เอ่อไข่ไข่ผัก
ผักลายพระนาย
ผักลายพระนาย
อ่า เป็นตระกูลผักครับถูกต้องนะผักลายพระนาย
ถือถือไว้ก่อนถือไว้ก่อน
อ่าถือไว้ก่อนนะเอาขึ้นเลยผักลายพระนายขึ้นเลย
อ่ามาถือไว้ลูก
นี่ครับผักลายพระนายขึ้นเลยจ้า เราก็รู้ว่าเราอะไรไปบ้างแล้วนะครับรถยังไม่เต็มอ่า
ได้เอาได้
ได้ได้ไปอีกไปอีกอ่าเดี๋ยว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 นิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อยเอออ่า ต่อมาครับ อันนี้ตัวนี้ก็ของแปลก แต่ว่าแปลกนะนี่ครับ ชุงยีครับลากเต็มเต็มกระถางเลย ชุงยีไผ่สีฟ้าเอาขึ้นเลยเอาชุงยีขึ้นก่อน ชุงยีขึ้นเลย อ่าตามไป ชุงยีขึ้นเลย เสียบเข้าไป อ่า ชุงยีนะอ่าได้ไปแล้วครับหนึ่งตัวแหมยังไม่ถึงล้านเลยน่าจะล้านกว่าบาท อันนี้นี่คือตัว
อันนู้นอันนู้น
เดี๋ยวก่อนดิถ่ายก่อน อันนี้คืออะไรเดี๋ยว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 อันนี้คืออะไร อันนี้คือของแปลกนะเนี่ย เราพูดตรงตัวนี้ไม่ค่อยได้ขายเท่าไหร่นะผักลายสุราษฎร์ไอ้นี่ตรงเป๊ะนะเราไปเห็นกอมาแล้ว นี่ก็ต้องขอบคุณนายหัวนายหัวสุภาพ
เอาระวังหนอ
ตัวนี้ตัวนี้ Black Esper อ้าว
เก็บ
Black Esper ไปขึ้นก่อน Black Esper ทิ่มลงไปนู่นเลยเอา
งอเออ
อ่า Black Esper นะครับ นี่คือไผ่ตรงลำดำครับกำลังขึ้นเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นอย่างนี้ก็ได้ขึ้นอย่างนี้ก็ได้ไผ่ตรงลำดำครับ ขึ้นเรียบร้อยขึ้นเรียบร้อยไผ่ตรงลำดำนะครับ
ไม่ต้อง
อันนี้คือเมี่ยงไฟล่ะครับ อันนี้ง่าย ๆ เลยสวยๆสวย
เนี่ยตรงนั้น เออ ตาตั้งเลย
นี่ตัวเด็ดที่สุดอีกตัวหนึ่ง
เอาตั้งได้
นี่คือ ไผ่เลี้ยงดำลูกผสมนะครับ นี่ขึ้นแล้วครับ อ่า
เอาเข้าไปข้างใน
โดนป้ายยาไปนิดๆหน่อยๆทำไมถึงมาเอาพวกของแบบนี้ มันอยากสะสมหรือยังไง
อยากสะสมก็ชอบครับ
อ๋อ แล้วรู้จักลุงมาจากไหนเนี่ย
ดูจาก YouTube ครับ เห็นเห็นจาก YouTube
เลอดูมานานหรือยัง
ก็ประมาณเกือบปีนะครับ
เกือบปีต้องหมดประมาณสิบกว่าล้านปกติอะ <laughs> โอ้ลุงจะเอาท่าเดียวนะเขาเรียกว่าลุงจะเอาท่าเดียว
เพิ่งเพิ่งจะเพิ่งจะมาศึกษา
อ่า อ๋อ แต่ว่าก็ลงอย่างอื่นพวกไม้ป่าอะไรไปด้วย
ครับ
อืม
นี่ก็จะเอาไปแทรกๆเอา อันนี้แบบว่า
สิบกว่าไร่นี่อยู่อำเภออะไรเมื่อกี้พิจิตรยังไม่ได้ฟังอำเภอ
อยู่อำเภอบึงนารางครับ
บึงนาราง
เมื่อก่อนเป็นอำเภอโพธิ์ทะเล แล้วนี่เขาแบ่งเป็นบึงนาราง
เรือ แล้วน้ำท่วมไหม
ที่ที่ผมอยู่ไม่ท่วมครับ
โอ้ถ้างั้นเดี๋ยวมีโอกาสเรายังไงเอาไปปลูกก็ปักหมุดให้ลุงหน่อย เดี๋ยวเวลาได้ผ่านไปไม่ไกลกันจะแวะไปเที่ยวไปเยี่ยมไปเยียนหน่อย แล้วจะเกิดไปอยู่จริงจังเมื่อไหร่หรือว่ายังไม่ได้อยู่จริงจังหรอก
ก็น่าจะอีกหลายปีอยู่ตั้งสี่ห้าปีขึ้นไป
ห้าปีสิบปี อ่าอ่าตอนนี้ก็ได้มีโอกาสมาที่นี่นะครับ
เสียง
อ่า ทีนี้ก็อ้าวอ๋อก็ต้องใส่แว่น ต้องใส่ไหม
เดี๋ยวขับรถตอนใส่ตอนขับรถครับ
อ่า อ่าโอเคอ่ะเดี๋ยวเราเคลียร์กัน มารอบหน้าก็ค่อย อ่ามีอยากได้อะไรคิดในใจไว้นะครับ
ก็จะมาเอาที่
ที่อยากได้ในใจลองลองคิดดูก่อนที่
ก็มีมีอะไรนะ
มีอะไร นางฟ้าเมื่อกี้บอก
อ่า
มีนางฟ้าตัวหนึ่ง
อ่า
แล้วอะไรนะที่อยากได้เยอะแยะ กลุ่มดำ
ครับแล้วก็
กลุ่มดำ
พวกจระเข้ขบฟันพวก
อ๋อพวกนี้
ลายพันแอร์อะไรนะ พวกไผ่เปลงอะไรพวกเนี้ยครับ
ไผ่เป็งเอ่อไผ่จระเข้อีกเยอะแต่แต่ว่านิดหน่อยเตรียมไว้สักประมาณสี่ห้าสิบล้าน
ครับ
ขอบพระคุณนะคร
ครัับ
บ ขอบพระคุณคุณเอ้าขอเบอร์ขอเบอร์เพื่อบางทีมีโอกาสอยากเปิดเผยไหมเนี่ย
อย่าลืมกด
เปิดเผยได้
อย่าลืมกด
เปิดเผยได้
ติดตามช่องเลย
ติดตามช่องอาพูดหน่อยลูก
ศูนย์เก้าสองเก้าเอ่อศูนย์เก้าสองเก้าสี่หกสองหกห้าสอง
ลืมแล้ว ชื่อ
ชื่อไพรัตน์จันทร์พุทธครับ
ไทยรัฐจันทร์พุธอ้าวหนูพูดที่เมื่อกี้บอก ปิดหน่อย
ติดตามช่องอะไรลูก
ติดตามช่องคนใหม่อ่ะ
ลืมแล้ว เออ มีช่องด้วยใช่ไหม ไม่มีลูก
เดี๋ยวทำให้
หน่อยใส่แต่กล้องหน่อย
มองกล้องเลย
ลืมแล้ว
ตามช่องลุงกลมพาชมไผ่คิดถึงไผ่
เออเอาเอาพูดดิ
คิดถึงเรา
อ่ะอ่ะอ่าขอบพระคุณนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดกระดิ่ง ฝากกดติดตามด้วยครับ ขอบพระคุณครับในการติดตามครับ